ของเสี่ยหนุ่มนะครับหรือนายสัมพันธ์หมั่นมากครับตลอดเจ้าของตลาดประธานตลาดทรัพยอม ประธานตลาดหมั่นมากนะครับกับน้าต้นนะครับ ต้น ครับทัศนโรจน์นะครับรถ ต้นหมั่นมากนะครับ ต้นตลาดหมั่นมากนะครับ อ่าเราสองคนและทีมงานนะครับ ที่ยืนอยู่เยอะแยะไปหมดนะครับ วันนี้มามอบนะครับ ที่นอนสนามนะครับนะครับ เป็น เป็น ยางพารา พี วี ซี นะครับ พี วี ซี เพื่อไปทำโรง เหมาะสำหรับทำโรงพยาบาลสนามนะครับ วันนี้ ทีมงานนะครับเสี่ยหนุ่มนะครับ ก็มามอบให้กับนาสสสุรศักดิ์นะครับพันเจริญวรกุลวันนี้เดี๋ยวรอท่านกำลังมารับครับ ห้าสิบหลังเขาเรียกห้าสิบหลังนะครับ เพื่อมาทำโรงโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลสนามที่นะครับตำบลบ้านว่านะครับอำเภอบางปะอินนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ทีมงานครับทีมงานเสี่ยหนุ่มครับณต้นนะครับ ก็จะออกนะครับตรงไหนมีโรงพยาบาลสนามนะครับ เราก็จะไปบริจาคนะครับ อย่างนี้ครับ เรื่อยมานะครับ ก็หลายที่แล้วนะครับคอยติดตามนะครับ ทีมงานของเสี่ยหนุ่มนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณตลาดทรัพยอม ตลาดมันมาก ขอบพระคุณครับ นะนะครับ ก็ที่นอนวันนี้เอาที่นอนสนามมา ห้าสิบหลังนะครับเรียกหลังห้าสิบหลังให้กับ โรงพยาบาลสนาม
วันว่า
อำเภอบางปะอิน
ของบางปะอินของของบางปะอิน
ของบ้านว่าบางปะอินนะครับ นะครับ แล้วเราจะเป็นกำลังใจให้ท่านสสแล้วก็ท่าน สาธารณสุขอำเภอนะครับ
อำเภอท่านสจ
ฝากลูกบ้าน ฝากชาวบ้านชาว ชาวอยุธยาบางปะอินอยุธยาด้วยนะครับครับ เราทีมงาน พลังหนุ่มและเซียนหนุ่มครับ ขอตบมือให้ท่านทั้งสองครับ
โอ้ต้องขอบคุณท่านนะครับ
ที่คุณครับ
ครับก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณ
เดี๋ยว เอ้พูดหน่อยพูดหน่อย
พี่หนุ่มนะครับ แล้วก็ทีมงานพลังหนุ่มทุกคนที่เล็งเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือผู้ป่วย โดยเฉพาะตอนนี้ผู้ป่วยโควิดนะครับ ในการจัดทำโรงพยาบาลสนามพี่หนุ่มไม่เพียงแค่มาที่ตำบลบ้านว่าเพื่อทำโรงพยาบาลสนามบางปะอินยังไปที่ลำตะเสาเพื่อทำโรงพยาบาลสนามของอำเภอวังน้อย แล้วไปที่วัดทองจันทร์เพื่อทำ community นะครับ isolate สำหรับประชาชนชาวตำบลพยอมและใกล้เคียงที่จะมา เป็นเป็นศูนย์ที่พักพิงรอคอยนะครับของของผู้ป่วยโควิด และนี่ทราบว่าจะไปคลองหลวงปทุมธานีอีก นี่คือน้ำใจอันงดงามนะครับ ที่มอบให้หลาย ๆ พื้นที่โดยไม่เลือกว่าจะเป็นที่ไหน แน่นอนผมว่าตอนนี้น้ำใจความร่วมมือสิ่งที่สำคัญ พวกเราจะรอดได้คือต้อง รวมพลังนะครับ แล้วก็มีความ เสียสละช่วยเหลือซึ่งกันและกันต้องกราบขอบพระคุณแทนพี่น้องชาวบางปะอินในครั้งนี้ที่ทีมงานพลังหนุ่มพี่หนุ่มและทุกๆคนได้มามอบที่นอนอย่างดีเลยนะครับ เป็นที่นอนที่หุ้ม พี วี ซี ทำความสะอาดได้ง่าย ตอนนี้ที่นอนขาดจริงๆนะครับสำหรับการที่จะทำโรงพยาบาลสนาม หรือว่าการขยายเตียงของโรงพยาบาลต้องกราบขอบคุณพี่หนุ่มและทีมงานทุกคนนะครับปรบมือให้หน่อยครับ ขอบคุณมากพี่หนุ่ม
เย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นฮะ
เตียงเป็น